อาทิตย์นี้น้องมดกินอาหารเช้าของโฮมสเตย์ทุกวันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มข้าวผัดนะคะ
คะ
หรือว่าไข่กระลองชิมกันค่ะว่าอันไหนไม่ดีต้องแก้ไขปรับปรุงยังไงหน้าน้องมดนะคะ
ลอง ตอนนี้
จะกลายเป็นข้าวต้มกับข้าวผัดแล้วก็ breakfast ไปแล้วบอกว่าอร่อยมากค่ะ
คุณหลัง
กินหมดชามเลยนะคะใกล้แล้วค่ะวันที่
ใกล้
เจ็ด พฤศจิกายนนี้ลูกค้าก็เข้าพักแล้วเที่ยวสวนผึ้งราชบุรีนะคะ
ใครมา
ก็ฝากเอ็นมดคอตเทจไว้ด้วยนะอยู่ใกล้ๆกับสถานที่ท่องเที่ยวเลยค่ะ
อยู่คะ
ไม่ว่าจะเป็นตลาดโอ้ป่อยนะคะฟาร์มเดี๋ยวพามาชมบรรยากาศด้านในกันหน่อยนะคะ
แก่
เป็นโฮมสเตย์เล็กๆค่ะมีห้าหลัง หลังใหญ่นี้นะคะ ก็จะมีสองห้องนอนค่ะ ก็จะกว้างนิดนึงนะคะมาสี่ท่านสบายชิวๆเลยค่ะ
คะ
วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ก็ว่างอยู่หลังนี้หลังหนึ่งนะจองกันเข้ามาได้เลยค่ะ
นะคะ
หรือใครจะมาวันไหนนะคะ ก็ทักมาได้เลยห้องน้ำก็กว้างขวางเลยค่ะ
โซน
เดี๋ยวพาไปดูสองห้องนอนนะคะ ที่พักของเรานะคะ รวมอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วค่ะ และใครมาพักที่โฮมสเตย์นะคะ ก็จะมีส่วนลดที่คาเฟ่ด้วยพาไปดูหลังเล็กๆสี่หลังกันหน่อยนะคะ
เดี๋ยวค่ะ
จะบอกว่าแต่ละหลังนะคะ
จะ
ด้านในเหมือนกันหมดเลยค่ะพี่ๆนี่พักได้สองท่านนะคะ
อันนี้
ถ้าเสริมก็อาจจะเสริมได้หนึ่งท่านค่ะบรรยากาศด้านในก็จะประมาณนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เปิดออกมานะคะ ก็จะเจอที่นอนโซฟานะคะ แล้วก็มีห้องน้ำกว้าง มีอ่างทุกห้องเลยค่ะ ใครมาเที่ยวสวนผึ้งนะคะ
ค่ะ
อยากจะมาพักผ่อนสบายชิลๆ มาพักที่เอ็นมดคอตเทจนี้ได้เลยนะคะโฮมสเตย์เล็กๆค่ะ
มา เป็น
เดี๋ยวจะมีจัด prop คริสต์มาสแล้วนะใครมาพักก็เตรียมชุดมาถ่ายรูปกันได้เลยค่ะนี่นะคะ
ใครคะ และ
ทุกครั้งที่น้องมดสระผมนะคะ น้องมดก็จะใช้แชมพูนมแพะกับเคราตินนมแพะผมน้องมดสวยเงางามเลยค่ะ
แพ้ค่ะ
ผมนุ่มลื่นใครอยากใช้นะคะ
ใครอยาก
สามารถกดซื้อตามน้องมดได้เลยค่ะ ใช้ดีมาก